สวัสดีครับอยู่กับครูเปิ้ลหล่อมากนะครับวันนี้ครูเปิ้ลหล่อมากมาอยู่เวรนะครับที่โรงเรียนสนามบินนะครับแล้วก็มาเจอกับ น้องคนหนึ่งครับชื่อน้อง
น้ำฝนค่ะ
อะไรนะ
น้ำฝนค่ะ
น้ำฝนเอาแล้วไม่ได้ชื่อเศรษฐงเศรษฐีอะไรอะ
เปลี่ยนชื่อแล้ว
เอาไปน้องน้ำฝนอยู่ชั้นปไหนลูก
ป.1 ค่ะ
อยู่ชั้นป.1 นะครับน้องน้ำฝนก็จะอยู่แถวๆนี้แหละครับมาทีไรก็เจอน้องน้ำฝนอยู่เรื่อยๆแล้วพอครูเปิ้ลมาอยู่เวรนะครับก็น้องน้ำฝนบอกว่าลืมของไว้ในห้องเรียน นี่ฮะตอนนี้มันทุ่มกว่าแล้วครับจะให้ครูเปิ้ลพาไปเอาของที่ห้องเรียนนี่กล้าขึ้นไปเอาไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอแล้วมีอะไรเอามีอะไรจะเดินขึ้นไปมืดๆจะเดินไปได้ไหมเนี่ยมีอะไรส่องสว่างไหม
ไฟฉาย
ไหนมันสว่างไหมเดี๋ยวดูดิ โอเคอ๋อมีไฟฉายครับโอเคสบายครับงานนี้ก็เดี๋ยวจะพาน้องน้ำฝนนะครับไปเอาของนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปทำคลิปสนุกๆครับ ไปครับ หนูอยู่ปอไหนนี่
ป.1 ค่ะ
หนึ่งทับอะไร
1/3
เอาไปนำทางครูไป แล้วหนูทำไมไม่ไปเอาเองอ่ะ
ไม่เอากลัว
กลัวแล้วทำไมต้องไปเอาตอนนี้อ่ะแล้วทำไมต้องไปเอาตอนครูอยู่เวรเปิดประตูเลยเร็วครูกลัว
เปิดไม่ได้ ไปเลย
เฮ้ยเดินดีๆเดินเงียบๆดี เดี๋ยวมึงยิ่งน่ากลัวอยู่นี่เดินไป ตอนกลางวันทำไมเธอไม่ไปเอาเธอมาเอาอะไรตอนกลางคืนเฮ้ยเฮ้ยกูตกใจอะไรเนี่ยอุ้ย อะไรนี่เธออย่าฉายไปดิคุณนึกว่าคนมา อีกน้ำฝนเดินดีๆเดินไปสิกูกลัวเว้ย
เออผม
เดินดีๆ
อันนี้แหละ
เดี๋ยวดูใหม่ดิดูฉายไปดูใหม่ดิใครนี่ โอ้ถ้าใครรู้จักไอ้สองคนนี้นะครับบอกมันด้วยครับว่ากูตกใจนะครับ เดินไป
ไงแค่นี้
ฮะ
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เหรอ
ค่ะ
เดินดีๆดิ อย่าสั่นไฟฉายกูกลัวเดินไป
นี่แค่นี้
ไปแล้วไหนห้องเธอเฮ้ยครูไม่กล้าไปอ่ะ นี่ เธอเดินไปเองเถอะไป เฮ้ย นำทางครูไป
นี่ไง ทับ1แล้วก็ทับ2ทับ3อยู่ห้อง4นู่น
เดี๋ยวห้อง1/2นี่คุณครูใจดีไหม
แต่
ชื่อคุณครูอะไร
พวกคุณครูออม
ครูออมเหรอครูออมใจดีไหม
ก็
เออคงใจดีเนาะเออครูออมกับคุณครูน้ำเนาะเออ เอาเดินไป อ่ะถึงแล้วเอาไป เปิดประตู
มันเปิดได้ไหมเนี่ย
ฮะ อุ้ย อุ้ยอย่างร้อนเลยอ่ะ
โอ้โหโต๊ะ
อุ้ยคือจะเอาอะไรแต่ก็เข้าไปเอาสิครูไม่กล้าไปแล้วไปที่ครูไม่กล้าไป
เฟิร์น
เฮ้ยครูไปก่อนนะ
ใจเย็น
ไอ้น้ำฝนอย่าวิ่งน้ำฝนอย่าวิ่งอย่าอะไรกูตกใจ น้ำฝนอย่าวิ่ง อย่าวิ่งดิเฮ้ย โอ๊ยอะไรของเธอนี่ เฮ้ยเฮ้ยมันมืดเว้ย ไอ้อย่าเล่นอย่างนี้สิทีหลังคงไม่พาเธอมานะเว้ย มันยิ่งมืดๆอยู่นั่น โอ้ย โอ้ยกว่าจะเสร็จเรียบร้อย นะครับเสร็จสิ้นภารกิจพาน้องน้ำฝนไปเอาของเรียบร้อยแล้วตอนนั้นอ่ะเธอวิ่งทำไมอ่ะ
เห็นอะไรไม่รู้หนูก็เลยวิ่งลงมาก่อน
เห็นอะไรแล้วเธอก็วิ่งลงมาก่อนโอ้โหดูครับดูครับเห็นอะไรไม่รู้แล้วก็วิ่งลงมาก่อนโอ้ให้ครูวิ่งตามหลังโอ้โหแล้วไหนของที่ไปเอาอยู่ไหน
ไม่มีหนูไม่ได้ลืมหนูแกล้งครูเปิ้ลเฉย
ไม่มีหนูไม่ได้ลืม
ๆใช่
หนูแกล้งครูเปิ้ลเฉยๆ
ใช่
โอ้โหแสบมากครับไอเด็กคนนี้ ได้เอาแล้วครับคลิปนี้ก็คงจะทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับตอนนี้โรงเรียนปิดนะครับปิดโควิดนะครับตอนนี้ อยู่เวรไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ